บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อ อิหยังมาเก็บม่วนคักม่วนแหน่แท้พี่น้อง เป็นแผ่นเป็นแผ่น เลือกเห็ดจ้ะ คัดเลือกเห็ด ไปสวยๆ 4 โมง เกือบ 5 ให้เพิ่นสุกๆ แจ้งๆ ตัวนี้เพิ่นอยู่ขี้ดินเห็นบ่ อยู่ทางน้ำไหล ดินจับเต็มไปเบิด เป็นแผ่นๆ อยู่ ตัวนี้ก็เป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่ นี่มื้อนี้ไปเก็บเห็ดได้หลาย ทุกมื้อบ่ได้หลายพี่น้อง เห็ดข้าวก่ำสิได้ดอก สวยๆ ทั้งนั้นเลย จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย มื้ออื่นไปหาใหม่ มีแต่ดอก ดอกนี้ก็แก่ เห็ดคุณดำดำ เห็นบ่ ตะเปาะตะแปะ บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเล็บหมาเพิ่นว่า แต่ยายน้อยเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดคุณดำ ต่อเลยจ้า ต่อเลย บ่ทันเบิดเลย ในกะต่ายังอีกหลาย มีแต่ดอก ดอกนี้ก็แก่ เห็ดคุณดำดำ ตัดตีนเพิ่นออกเนาะ ตัวนี้เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก รุ่นนี้เนาะ เป็นตาฮัก กำลังสวยเลย โอ้ย เพิ่นหนัก แต่ดอกรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็น่ารัก น่ารักน่าชังเลย โอ้ย ไปพอแกงอยู่เด้อพี่น้องจ้า แกงกินบ่เบิดดอกมื้อนี้ สวยๆ ทั้งนั้นเลย จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย มื้ออื่นไปหาใหม่ เห็ดไครก็มี อุ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้อง เห็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ ยายน้อยดีใจ บ่เคยได้เห็ดดำหลายปานนี้จักเทื่อ เห็ดไครก็มี อุ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้อง เห็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ ยายน้อยดีใจ บ่เคยได้เห็ดดำหลายปานนี้จักเทื่อ ทีแรกก็เอาเบิดทุกเห็ดเนาะ อันมนๆ มินๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย มื้ออื่นไปหาใหม่ เห็นบ่ ตะเปาะตะแปะ ต่อเลยจ้า ต่อเลย บ่ทันเบิดเลย ในกะต่ายังอีกหลาย ได้เยอะมากเลย เต็มถาดแล้ว เต็มถาดแล้วนะคะทุกคน คนหาก็เยอะเนาะ คนก็หาได้นะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งชัดๆ เอิ้นคือกันบ่ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดผึ้งข้าวก่ำ แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเนาะ เห็ดใครก็มี อุ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้อง เห็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ ยายน้อยดีใจ บ่เคยได้เห็ดดำหลายปานนี้จักเทื่อ บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อ อิหยังมาเก็บม่วนคักม่วนแหน่แท้พี่น้อง เป็นแผ่นเป็นแผ่น เห็นบ่ ตะเปาะตะแปะ ตัดตีนเพิ่นออกเนาะ ตัวนี้เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก รุ่นนี้เนาะ เป็นตาฮัก กำลังสวยเลย คนหาก็เยอะเนาะ คนก็หาได้นะ โมงเนาะ ไคตัวมันเหลือ นี่แหละก็ข้าเปิดบ้าน ข้าเปิดบ้านเลยสิบ่ได้กินเห็ด เอา ตัดตีนเพิ่นออกเนาะ ตัวนี้เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก ไปนะจ๊ะ เห็ดคุณดำเพิ่นออกอีก รอบสอง รอบสอง รอบสาม ดอกเห็ดสี่ห้าดอก แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้หลายเนาะ มื้อนี้ดอกเห็ดสี่ห้าดอก แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้หลายเนาะ มื้อนี้เนาะ เห็ดคุณดำเนาะ เพิ่นว่าเห็ดผึ้ง ให้เพิ่นสุกๆ แกงๆ ตัวนี้เพิ่นอยู่ขี้ดินเห็นบ่ อยู่ทางน้ำไหล ดินจับเต็มไปเบิด ตัดตีนเพิ่นออกเนาะ ตัวนี้เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเล็บหมาเพิ่นว่า แต่ยายน้อยเอิ้นว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำ เห็ดคุณดำ เห็นบ่ เต็มถาดแล้ว ในกะต่าก็ยัง สวยๆ ทั้งนั้นเด้อ เห็ดใครก็มี อุ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้อง เห็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ ยายน้อยดีใจ บ่เคยได้เห็ดดำหลายปานนี้จักเทื่อ มีแต่ดอก ดอกนี้ก็แก่ เห็ดคุณดำๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย มื้ออื่นไปหาใหม่ นี่มื้อนี้ไปเก็บเห็ดได้หลาย ทุกมื้อบ่ได้หลายพี่น้อง เห็ดข้าวก่ำสิได้ดอก ต่อเลยจ้า ต่อเลย บ่ทันเบิดเลย ในกะต่ายังอีกหลายแผ่นอยู่เนาะ มื้ออื่นถ้ามีเวลาจักหน่อยก็จะไปเก็บอีก เห็นไหม เห็ดคุณดำ แต่ว่าต้องเอามาต้ม ดอกตืดๆ ใหญ่ๆ เลือกเห็ดจ้ะ คัดเลือกเห็ด ไปสวยๆ 4 โมง เกือบ 5 ได้เยอะมากเลย เต็มถาดแล้ว เต็มถาดแล้วนะคะทุกคน บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเล็บหมาเพิ่นว่า แต่ยายน้อยเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งข้าวก่ำ เห็ดคุณดำ แผ่นอยู่เนาะ มื้ออื่นถ้ามีเวลาจักหน่อยก็จะไปเก็บอีก เห็นไหม เห็ดคุณดำ แต่ว่าต้องเอามาต้ม เห็นบ่ เต็มถาดแล้ว ในกะต่าก็ยัง สวยๆ ทั้งนั้นเด้อ เป็นแผ่นๆ อยู่ ตัวนี้ก็เป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่ ได้เยอะ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ก็เอา ย้านบ่ได้ เอามาเนี่ยเพิ่นก็เต็งเนาะ เพราะเห็ดอันเพิ่นมีน้ำหนัก เบิ่งแหน่ติล่ะ ตืดๆ เลย เห็นบ่ ตะเปาะตะแปะ ดอกเห็ดสี่ห้าดอก แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้หลายเนาะ มื้อนี้ ต่อเลยจ้า ต่อเลย บ่ทันเบิดเลย ในกะต่ายังอีกหลาย ได้เยอะ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน รุ่นนี้เนาะ เป็นตาฮัก กำลังสวยเลย หมาน วันนี้หมานนะคะทุกคน ปัด ต่อเลยจ้า ต่อเลย บ่ทันเบิดเลย ในกะต่ายังอีกหลาย และเยอะ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่มื้อนี้ไปเก็บเห็ดได้หลาย ทุกมื้อบ่ได้หลายพี่น้อง เห็ดข้าวก่ำสิได้ดอก รุ่นนี้เนาะ เป็นตาฮัก กำลังสวยเลย